อาย
เราก็ไปเอามาแล้วขึ้นก็ไปอีก
หน่อไม้ได้
ไป
เก็บมา เก็บเท่าเลยเนาะยามัน
เฒ่า ซุมเอาขึ้นนี่นะเห็นผมเอาขึ้นคันเอาขึ้นก็สิบ่ทันเฒ่าจ้ะ
อ๋อตัวเห็ดนี่โลเท่าไรแล้วเนี่ย คือเจ้าถือมาเช้าเนี่ย
อันนั้นแหละเออ
พี่เลือกเห็นเบิ่ง
สองดอก
นี่แต่พอนี่ก็ได้โลหนึ่งเลยนี่ เนาะ
โลนึงเออ
ได้โลหนึ่ง
ได้โลนึง
ใหญ่เลย
ใหญ่ มันใหญ่เนาะ
โลหนึ่ง15,000 กีบ
เออ5,000 กีบ
แพงอยู่ ขักเนาะ
โอ้ย
เลย
นก
หาแต่ไปไหน
คือว่าปิ้งเอานั่นนกมัน
ไม่งั้นก็พาเข้ามาก่อน
มันบ่มาเวินบ่กินได้นะ
เอออย่าเปียงนกเอาพาเบิ่งเข้ามาก่อน
เออมันเอาก็บ่กิน
<coughs> พี่น้องทีมงานเฮากับผู้ ไปหาหน่อหมอกหน่อไม้มากินอยู่เฮือนเพราะว่ามื้อนี้บ่ได้ยังได้แต่หมูแต่มื้อตะอิดพุ่นเนาะ
หมูมันจะวิทย์นั่นแหละ
แต่เฮามาเก็บเครื่องเก็บของแล้วเฮาสิได้กลับพี่น้องบ้านนี่
ครับ
ปรากฏโคปรากฏโคอ๋อแต่คันเอาลายก็ลายเด้เนาะ
ลายก็ลายเลยเป็นรถผู้ก็ได้และก็จะเอา
บ่ได้ มอบให้ผู้สาวบ่เมื่อจะหน่อยนี่
เออว่าฉันอยู่เขาจะเขาเช่าหรือเปล่าเนาะมันบ่ได้
โอ้ <laughs> แล้วบ่ได้ไปรัดเช้าซ้ำ
บ่
ไปแต่คืนนี่เมื่อยเนาะ
ไปแต่คืนเมื่อยหิวนอน
บ่ตีดอกบ่ว่ากัน
หิวนอน หิวนอนนอนเลย
เนี่ยมันเมื่อยอ๋อ <laughs>
ลูก
โอ้เฮาก็มาก็บ่ได้หยังพี่น้องทีมงานเฮาก็ผู้ไปหาหน่อไม้ผู้ไปหาเห็ดพานมีพานจุ้ยยังบ่ทันมา
เออตกนะ
โอ้
ได้หน่อยชงก็บ่ได้
ก็ใส่ทงเด้
ได้กินย้อนผู้เฒ่ามาเติงเฮา
ใส่ทงแล้วก็
เขาบ่มาให้ก็บ่ได้แกล้งแหละ
โดน เห็นบ่ โอ้หยาบๆเนาะหนูหยาบเนาะเพราะว่ามันนั่นได้ น้ำนี่มัน
นี่
ดินมันอ่อน
พันซองส่งย่ำพันนั้นศูนย์ใส่กับนี่
พอดีนะเว้ยเนาะ
ท่านสิเอาแล้ว
บ่โป้งก็บ่เติงนี่
วายเนาะ
ย่ำใส่กับนี่พันศูนย์นี่รับ10หรือ20แล้วทันใด
วายได้
เออไหว
บ่โป้งก็บ่หมอนี่บ่
ฮะ
หมอ
ยังมันหักกระพด
ฮักเห็ดบ่
เออ
ข้าวนี่แหละ
พันศูนย์นี่ว่าเรื่องพันหนูไหวเลยนะ
ก็หอกอีก
แล้วก็ฮอดแค่คืนเนาะกับของเนาะ
หอกแต่ได้กินหมดน้ำก็เล่นกระจอน
แต่
โอ้ยได้กินอยู่ไหน
ยังฉีเดี๋ยวนี้ก็ยังฉีหาชิบลังถูกกันเช็คเมียนหมด
ไปกับ ไปคันไปย่ำแดงไปกับ
อยู่ได้
เด้
พันศูนย์นี่บุญคงกิน
ยำแรง
บ่
คันย่ำพ้นบ่เรื่องอีก ยันทาก
เออถากกลายอีหลอคืน
พันศูนย์ยันทาก
ไปตามถากกะครบไปเคย
บ้านใหม่ยังครบ
แต่
หักเลย
นี่แต่ลูกมันแทนหมอ
ปีก่อนนั้นบ่ได้มีได้ช่องจะปีคืนลังถากแค่นี้
หักเลย มันเริ่มมากเลย
เริ่มกลับมาคืนเลยเดี๋ยวนี้
ที่โตสุดยอดอีมันตีเลย นะ เป็นไฮซี่ โอ้
ถ้าเท่าขึ้นจะถอดอีกเกาะโอ้
แกงเห็ดปวกก่อนนี่เนาะโอ้สุดยอดอีมันตีเลยนะ ໝົດມື້ໝົດຄືນ ທີມງານໄປກໍມິດຈີລີຢູ່ ຢ່າມັນ
ທີ່ກວ່າບໍ່ໄປ ເດ້
ເອີ ກໍບໍ່ໄປ
ຄັນເຮົາບໍ່ໄປຫັ້ນ
ບໍ່ໄດ້ດອກ
ບໍ່ໄດ້ມີຫວັງຫຍັງ ອັນນີ້ໄປຍັງມີແນ່ໜ້ອຍໜຶ່ງໄດ້ບໍ່ທັນລະຮູ້ຈັກ ເກມບໍ່ທັນລະຈົບອັນນີ້ເນາະ
เที่ยงเฮาอยู่เที่ยงต่ำ
ໂອ້ ຄັກແລ້ວເວີຍ ໂອ້ຍ ມາ
ทางไหน
แม่นแหละ
โอ้มูอยู่พี่
แม่นแหละแม่นแหละคนเฮาหั่นแหละ
ນີ້ຈ້ອຍ ຈ້ອຍ ມັນເຂົ້າກິນນັ້ນມາຄອກບໍ່ໃນໂລກແຄມທາງໄດ້ນີ້ ບໍ່ມີ ຍອງໂລດ
เฮาเห็นอยู่ห้อยมันคืนนี่มันมีถั่ว
ອໍ ໂທ້
แท้บ่
แกะลงมาหมดเลย
เออเรากันก้อน
แม่นละโอ้ยเจ็บพ่อเฮือนนะเว้ยเฮากับเฮือนลังนึงเฮาแกะลงหมด
จะเก็บเห็นมักพอมาแค่นี้เพิ่นมก
ชอบ8 โลฮะนายน้องเหือตัวมันไปฮะ
เปื่อย
ที่มันหกตัวน่ะ
โอ้ยจริงอ่ะเออสิบ่เปื่อยอันนี้
หนูวาย
มักพริกกระบอตำ
งานนั้นนี่คนแห้งหมูใช่โอ้ยได้45 โลแต่หันแห้งตึมขึ้นอีก
บงแล้วเด้อ ไปไป เอามาได้บัด
เอาจากหมูหอน
บ่วงมีก็บ่เอา
แนวมอนบ่ได้กินนั่น อันนั้นเด่นสันหมูกับเมียหมูคักที่ธร รมดากินสันหมูแหละแล้วก็น้ำมัน
ไปเหรอนี่เกี่ยวห้องน้ำหอยเอ้ยเนี่ยว่ะไปทุกไปเนี่ยไปขายขายก็ถือกินคือเก่า เอาไว้กินจะให้มือบ่ดีบ่
มันลายขาย
ชมไว้แล้วกับรอด
มากับมันลายขายอยู่ดอกตัวบักใหญ่
มันไม่ให้ดอกมันแค่มันนี่
กินข้าวเช้าแล้วแล้วสิครับพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย
ไปยังไปถือหมู
มาไปซื้อหมูหันแท่งก็ต้องเฮาขายให้เขาหันกินของขาย
มันคือเฮาโล
ให้คิดว่าหอกินชมนี่โป้หนึ่งนี่5,000ให้คิดเท่านั้นแหละ
มันแท้
สิบเด้อเว้ยเดี๋ยวนี้บ่ได้เด้อเว้ย
ถ้ามาห่อใบอันนั้น
ใบบุญยุ่ม
ใบมักยุ่มหันจะว่าทำกระปัด
กล้วยเฮาซีเฮา
ออกมาทำนี่โป้
หมูสามตอนนานข้าวพันหันปีหมูบานหันเนี่ยจะมาช่องปีที่เพื่อกูอื่น
เรียกว่ามักคิดดี
มันเป็นนังมันพอ
แต่เถื่อบ่ได้เคยขาย
มันขนาดดอกนี้เนาะ
อะไรเนี่ยมันหิวออกมาลาบกินลาบกับปิ้ง
ในเฮือนคือกันบ่เคยขายดอก
ໝູ
ຄອບຄົວໃຫຍ່ ຄອບຄົວໃຫຍ່ບໍ່ໄດ້ຂາຍແລ້ວ ເຮົານີ້ຄັນເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ຂາຍເທື່ອ ຂະໜາດຄອບຄົວໜ້ອຍ ໃສ່ຕູ້ເຢັນໄວ້
ອັນບໍ່ໄດ້ຕົວບາກໃຫຍ່ຜູ້ດຽວພຸ້ນ ມັນຈັ່ງຊິຂາຍ ມັນເຫຼືອກິນ ອັນນີ້ ໂອ້ຍ
ແລ້ວເນາະ
ເຮົາກິນຜູ້ດຽວເຮົາ
ເດືອນນ້ອຍໆ ຍັງສາມໝ່ອງແບ່ງພຸ້ນນະ ລຸງສອນ ບໍ່ເຕີງ
ບໍ່ແບ່ງກໍໄດ້ເນາະ
ສິ້ນສັນພັນມີໄດ້
ໄດ້ແລ້ວກໍຕົວບໍ່ໂທ
ສີ່ມື້ຫ້າມື້ ຈະໄດ້ໝົດ
ດຸລະເວີຍ
ໂອ້ ແຕ່ງາມໆ
ໂອ້ <coughs> ມາປ່າໄດ້ກິນອາຫານດີ ຜູ້ໃດກໍໜາວຕ້ອງ ນີ້ຄືຜູ້ບ່າວ 18 ເນາະ ເບິ່ງຜູ້ເຖົ້າ ບໍ່ ໃນພານພີຕາມາຄົນງາມ ເບິ່ງຢູ່ເຮືອນຄືວ່າເຖົ້າ ຊ່ວງມາປ່າຫຼໍ່ບໍ່
ໂອ້
ສີສັນມີ ແຕ່ລະຄົນມັນສັງເກດໂລດໜ້າຕາ
ກິນອາຫານເນາະ
ຢູ່ບ້ານນີ້ນ້ຳໜັກ
ຄົນອາຫານຄືເນາະ
ອີ່ຫຼີໄດ້ ນີ້ໄດ້ຄວາມຈິງເດ້ນີ້ ກິນກໍຫຼາຍ
ໄດ້ບໍ່ຫຼາຍກໍອີ່ມເບິດຈັ່ງເຊົ້າ
ນັ້ນແຫຼະຈັ່ງວ່າ
ມາທາງກໍທີ່ລັກແລ້ວນະ
ພໍແລ້ວ ທີ່ລັກເທີຈູງງົວແລ້ວເດີ
ເລື່ອງໃດ
ແນມທາງ
ມັກລ້ຽງງົວຂະໜາດຊື້ງົວໃຫ້ໂລດຈັກໂຕໜຶ່ງ
ພັນ
ໂອ້ຍ ມັນນ້ອຍໂພດ ເອົາຈັກສອງສາມໂຕນີ້ກໍເລີຍເຂົາມັກໄດ້
ທ່ານໂຕມ ໂຕມ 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 ລະເວົ້າ ລະເວົ້າແລ້ວກໍງອງ
ນີ້ພໍ່ໃຫຍ່ອັນນີ້ທີ່ງອງ
ຫາກິນ ກິນ ມືກັບບາດ
ເຮົາຊິຖາມໂຕ ຖານະເປັນສ່ຽວເປັນກະລອກກັນ ເມື່ອແຕ່ນ້ອຍນີ້ ຄັນເມຍນັ່ງວີໂກ້ໄປນຳເຂົາ ເຮັດໄດ້ເວີຍ ຜູ້ບ່າວຫຼໍ່ຫຼໍ່
ໃຫ້ມັນໄປເລີຍ ໄດ້ນັ້ນ ໃຫ້ມັນດີກວ່າເຮົາກໍໄປເດ້
ເນາະ
ດຶງແມ່ງກໍບໍ່ຟັງດອກ ຖ້າມັນຢາກໄປ
ເອົາລະເບີດ
ແຕ່ວ່າເງິນຄຳນີ້
ໄປກິນມື້ແລງ
ເຂົາສົ່ງມາໃຫ້ໂຕ ເຂົາດົງ
ບໍ່ເອົາເນາະ ໂອ້ຍເນາະ
ບໍ່ພາດ
ບໍ່ເອົາເນາະ
ບໍ່ໃຫ້
ແຕ່ເມຍໂຕໄປນຳເຂົາ ຍັງມາຢາມໂຕກໍມາ
ບໍ່ໃຫ້ກໍຢ່າ
ແຕ່ນຳໂຕ
ເງິນກໍບໍ່ເອົາ
ໂຕເຮັດຈັ່ງໃດ ສົມມຸດວ່າໝໍຈະຕອມໃຈຕາຍເລີຍໝໍ ຢ້ານແລ້ວວ່າ ພີ່ນ້ຳລັກມາສົ່ງ <laughs> ແນ່ນອນເລີຍໝໍນີ້ ໄຫ້ເລີຍ ໝໍຕອມໃຈຕາຍເລີຍ
ແຕ່ມັນໄປດີເຮົາກໍພູມໃຈ ທຸກກໍຢ່າເຮົາ
ອາຍທຸກກໍຢ່າຕິ
ປາກເນາະ ມາຊະນາຊິກ້ອຍຈະກິນຍັງດົມ ກະຮອກບ້ານ
ຈັກຂີ້ເຈຍ
ບໍ່ໄຫວ
ຈັກ
ໂອ້ ຄັກຂະໜາດເນາະ ສົດມັນຄັກຕິ ໜູຢ່າງນີ້ມັນຫຍາບເດ້
ໂອ້ ບໍ່ແມ່ນ ເປ່ຽນໄດ້ ເປ່ຽນໄດ້ຂີ້ເຈຍ ຂີ້ເຈຍກໍທຳໄມຍັງມ່ວງ 2 ບາດ
2 ບາດ ຕຳບໍ່? ຕຳຕິ
ເອີຍ ຖົງຢາງເຮົານະ ຖົງຢາງເຮົານະ
ກະໄດ້ໂມ້ໃຫ້ລ້າງໄວ້ແລ້ວເດ້
ທິມ ທິມ ທຳລາຍ
ລ້າງ ເອີ
ບັດເມື່ອກ່ອນເຮົາ
ທຳລາຍຫຼັກຖານ
ໝໍເປັນໄປເຊື່ອເດ້ ເຮົາຍິງປະແລ້ວນີ້ຫັ້ນໝໍ ເມື່ອກ່ອນ ເຮົາຂຶ້ນລົດໄປປະຢູ່ບໍ່ເຄີຍ.
สองคืนเห็นไหมสัน
เอาเปรี้ยวเลยเด้อ
อับพยาง แต่ย้อนเพิ่นได้ฝนตกอยู่เพิ่นนี่โอ้ย พ่ออยู่ดอก
ขี้หอมบ่ฮะ
พอใครๆนะ
คนงานขี้หอมบ่ตัวน่ะ
ใคร โอ้ยอย่าไปมัด บ่ยังจักดิ นี่ อีก ให้มันเหลือ
มันแต่ง
บ่ให้มันเหลือ นี่
งานไทยแล้ว
ไหลรถไหลรถไหล
รถไหลรถไหลรถไหล
โอ้เราไปดิเว้ย
เอาแล้วไหลรถ
ไหลรถไหล มันเห็นน่ะจังพ่อแล้วมันไปเหรอ
นะมัดเกียมมาเด้อเนาะ
มัดนะจี้ปากมาใหม่
ครับได้บาทเลยเนี่ย
ไผก็คือบ่มัดปากมาใหม่
โอ้
โอ้
ฮอดหวยบ่
เสือเห่านี่ได้บองดีไมแต่ได้อยากนอน
<laughs> โอ้ยเชื่อเถาพักผ่อนนะ
เสือเห่านี่
มารอบนี้ถือว่าทีมงานเฮากุมค่าและเติบหน่อไม้ก็ได้เฮ็ดก็ได้หมูปลาก็ได้
ทุกประเภท
มื้อนี้ แกงเห็ดปวกก็ได้กินมื้อนี้เต็มสติงมื้อนี้ ไว้บ่ติ เอามาเกียมหลายบาทนี่
กลับบ้าน
บ่ได้ลาบแต่ว่า
บ่นี่ลาบ
อย่าไปคิดเนาะ บ่คิดให้จอยก็ได้
แกนใหญ่
ก็บากใหญ่ป๋อตัว
ในต้องที่ท่วนต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่
ใหญ่ที่สุดเนาะ
บ่ผู้ชุดแทนผู้ ความยาวมัน 2,100
ผ่านนี่ไปถาทางเมื่อพี่น้องเฮาเอาเขาเอาน้ำไปสู่บนทางเมื่อพุ่นแหละเพิ่นไปนัดตั้งแต่เมื่อคืนนี่บ่ทันมา ไปนัดกันอยู่ทางเมื่อก่อนบ่ อ๋อบ่ยากเอาเพิ่นไปก่อนเพิ่นมีรถจักรเด้รอบหน้าขี่รถจักรมาคือกัน เอาโชคดีไปก่อน เรียบ ไป
เราเบิ่งบ่ได้คักว่าแต่เฮ็ดกูแล้วเราได้พอได้สังเกตว่ามันโกนบ่
โอ้ กดทีมงานเฮาคัดหนึ่งไปก่อน งัดทากไปแข่งอยู่นี่ นี่ เฮ้ย ทากสมัครใจดิเฮ้ย
เนี่ย ขี่รถยังจับเลย
ยังดิ เอ้ยเนาะ
โอ้ย
ทาก
เป็นมึงน้าแตกจนเนื้อ เฮ้ย อยู่ในรถยังมีเสยโอ้ต้องเลย
อยู่ในรถเลย เอาพี่น้องทีมงานเราเดินทางไปก่อนนะผมรถไทยบัมๆเลยพันนี่ก็ถ่ายอยู่หมดแล้ว ถือว่าปลอดภัยพี่น้องมาเลย บัดนี้เฮาสิได้กลับก็ได้บัดนี้เลาะกลับเลยมื้อหน้าจังมาใหม่ เนาะถ้าบ่เจ็บบ่ไข้มื้อหน้ามาใหม่เนาะ
นั่งในเรือ
ไปครับบัดนี้